ในรายการช่อง ยูทูบ EP ยี่สิบเก้า มัมพลอย ตอบหมดเปลือก คารีสา เด็กก้าวร้าวในวันนั้นได้ดีทุกวันนี้ เพราะสปอย ในบางช่วงบางตอนของรายการได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต พลอยเคยถูกสื่อเบน มียูทูบเบอร์ตามหาเรื่องจิกดัดโดยเล่าว่า วันนั้นเนี่ยไม่มีข้อแก่ตัวนะ แค่อยากอธิบายเป็นคำถามที่แย่มากแล้วอยู่ข้างหลัง เรารู้สึกว่ากล้ามาถามมาถามหน้ากล้องพลอยจับข้อมือเขาให้ออกมาสิคะ เลยดูเหมือนว่าเราดุ เขาเข้าใจว่าเรากระชากสมัยนั้นไม่มีใครทำแบบนั้นจริงๆเลย ดูทำไมเรารุนแรง โดนแบนไปพักหนึ่ง ตอนนั้นน้อยใจนะ เสียสติไปพักหนึ่งพี่ก็อยู่นิ่งเงียบเลยเหมือนโลกนี้ไม่ใช่โลกของเรา การสัมภาษณ์แต่ละครั้งเหมือนเขายืนถือมีดกันหมด พร้อมจะเอามีดปักพี่ใส่พี่ เลยกลัวระแวงไปหมด ก็มียูทูบเบอร์พยายามจิกกัดดำมนุษย์ทุกคนก็รู้สึกเราโกรธเจ็บปวดอยากด่า แต่ให้เขาบ้าไปคนเดียวเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาหยุดเองก็จริงมีความสุขมากกับการไม่เป็นข่าว เป็นการคัดกรองว่าใครเป็นเพื่อนแท้เราใครจะอยู่ข้างเราในวันที่เราไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้ว ทุกวันนี้ที่อยู่รอบๆจะเป็นคนเดิมๆที่เป็นเพื่อนจริงๆ ในรายการช่อง ยูทูบ EP ยี่สิบเก้า มัมพลอย ตอบหมดเปลือก คารีสา เด็กก้าวร้าวในวันนั้นได้ดีทุกวันนี้ เพราะสปอย ในบางช่วงบางตอนของรายการได้มีการเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต พลอยเคยถูกสื่อเบน มียูทูบเบอร์ตามหาเรื่องจิกดัดโดยเล่าว่า วันนั้นเนี่ยไม่มีข้อแก่ตัวนะ แค่อยากอธิบายเป็นคำถามที่แย่มากแล้วอยู่ข้างหลัง เรารู้สึกว่ากล้ามาถามมาถามหน้ากล้องพลอยจับข้อมือเขาให้ออกมาสิคะ เลยดูเหมือนว่าเราดุ เขาเข้าใจว่าเรากระชากสมัยนั้นไม่มีใครทำแบบนั้นจริงๆเลย ดูทำไมเรารุนแรง โดนแบนไปพักหนึ่ง ตอนนั้นน้อยใจนะ เสียสติไปพักหนึ่งพี่ก็อยู่นิ่งเงียบเลยเหมือนโลกนี้ไม่ใช่โลกของเรา การสัมภาษณ์แต่ละครั้งเหมือนเขายืนถือมีดกันหมด พร้อมจะเอามีดปักพี่ใส่พี่ เลยกลัวระแวงไปหมด ก็มียูทูบเบอร์พยายามจิกกัดดำมนุษย์ทุกคนก็รู้สึกเราโกรธเจ็บปวดอยากด่า แต่ให้เขาบ้าไปคนเดียวเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาหยุดเองก็จริงมีความสุขมากกับการไม่เป็นข่าว เป็นการคัดกรองว่าใครเป็นเพื่อนแท้เราใครจะอยู่ข้างเราในวันที่เราไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้ว ทุกวันนี้ที่อยู่รอบๆจะเป็นคนเดิมๆที่เป็นเพื่อนจริงๆ